สวัสดีครับ ผมปุรพัฒน์ศิระเรืองวันนี้เจ้าของร้านปาหนันจิวเวลรี่นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวเหรียญสิบปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ซึ่งผมเพิ่งซื้อมาล่าสุดนี้เองครับ หลังจากที่หลายคนได้ดูคลิปที่ผมได้ทำเอาลงแล้วนะก็ได้ไปศึกษาได้ไปค้นหาตามที่ผมประกาศรับซื้อครับ แล้วก็มีคนหามาขายได้จริงๆครับสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญล่าสุดครับ ซึ่งซื้อเข้ามาตอนนี้อยู่ที่ ห้าพัน บาทครับ นั่นคือเหรียญสิบที่มีสีเดียวนั่นเองครับ เหรียญสิบที่มีสีเดียวเหรียญนี้นะหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นเหรียญที่มีการชุบมาหรือเปล่าครับ ต้องบอกเลยว่าเหรียญนี้มีสภาพค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ครับ มีผิววิ้งวิ้งเล็กน้อยครับ และเหรียญนี้นะครับไม่ได้มีการชุบครับ เพราะถ้าตามตำราที่ผมเคยสอนแล้วหลายคนศึกษาก็คงจะทราบครับ อย่างแรกที่ผมให้ท่านได้ลองศึกษาดูคือจุดนี้ครับ สำหรับจุดนี้นะครับ คุณเห็นตรงที่รอยต่อระหว่างด้านนอกและด้านในไหมครับ ตอนแรกๆถ้าเราดูภาพเฉยๆนะครับ ตอนที่ เอฟ ซี ส่งภาพให้ดูครับ เราก็คิดว่าเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่นะมีรอยต่อมีการชุบมาหรือเปล่าครับแต่สุดท้าย เอฟ ซี ก็ส่งให้เราตรวจสอบอีกทีฮะ ถ้าเรามองอย่างนี้นะครับนะฮะ ด้วยแสงด้วยอะไรต่างๆแล้วนะครับ อาจจะเหมือนว่าเป็นเหรียญที่มีการชุบครับ แต่หลังจากที่ใช้กล้อง และผมไม่ได้ใช้กล้องแบบธรรมดานะครับ ไม่ใช่กล้องส่องพระนะฮะ เพราะเวลาผมเช็คผมใช้ระดับกล้องส่องเพชรครับ กล้องส่องเพชรเนี่ยจะเป็นกล้องที่ถ้าได้ส่องดูสักครั้งหนึ่งนะจะปวดตามากครับนะ ซึ่งมันมีการขยายมากกว่าปกติหลายเท่าครับ และเหรียญนี้นะฮะจะดูแค่ผิวเผินอย่างนี้คงจะไม่ได้ครับ ต้องดูที่น้ำหนักที่ผมเคยสอนทุกท่านครับ ซึ่งเหรียญถ้าเป็นเหรียญสิบธรรมดาทั่วไปนะฮะ ยกตัวอย่างเหรียญสิบธรรมดาทั่วไป นี่คือเครื่องคิดเลขครับ เป็นเครื่องคิดเลขแบบง่ายๆที่เอามาเช็คเลยครับ ถ้าแบบเหรียญสิบธรรมดาทั่วไปครับ น้ำหนักจะอยู่ราวๆประมาณนี้ แปดจุดสี่ แปดจุดห้า กรัมครับ เคยเจอก็ไม่เกิน แปดจุดหก หรอก แต่ถ้าเป็นแบบที่เป็นนิกเกิลล้วนๆ นิกเกิลล้วนๆครับ ซึ่งนี่ไม่ใช่เหรียญแรกครับนะ ผมได้มาหลายเหรียญแล้วนะฮะ ถ้าเป็นนิกเกิลล้วนๆจะอยู่ราวๆประมาณนี้ครับ แปดจุดแปด แปดจุดเก้า ถึง เก้า กรัมครับ ซึ่งมีน้ำหนักค่อนข้างที่สูง สาเหตุที่น้ำหนักสูงนั้นก็เพราะว่าถ้าพูดถึงความหนาแน่นของโลหะแล้วนะครับ นิกเกิลจะมีความหนาแน่นมากกว่าทองเหลืองครับ เมื่อมีความหนาแน่นมากกว่าทองเหลืองแน่นอนครับนะถึงแม้จะขนาดจะเท่ากัน รูปแบบหลายอย่างเท่ากัน น้ำหนักย่อมแตกต่างกันแน่นอนครับ และถ้าใครเคยส่องเหรียญเราจะรู้ว่าลวดลายต่างๆ การปลอมนั้นค่อนข้างที่จะยากครับ นะฮะสังเกตที่วัดอรุณนะฮะวัดอรุณนะครับเห็นไหมฮะ จะมีลวดลายอะไรต่างๆที่อยู่นี้จะปลอมยากครับและขอบ ขอบเหรียญสิบจะเป็นแบบนี้ครับ ฮะขอบเหรียญสิบจะเป็นแบบนี้ครับ ใครมีแบบนี้ ร้านปาหนันยินดีรับซื้อจริงๆครับเพราะเราซื้อขายกันจริงๆ นะซื้อขายกันจริงๆและเหรียญนี้ ผมซื้อมา เอามาโชว์เสร็จปุ๊บ ก่อนที่จะทำคลิปวิดีโอนี้ มีนักสะสมทักมาซื้อไปเรียบร้อยครับสำหรับเหรียญนี้นะฮะ ถ้าใครมีสนใจนะฮะอยากขายของสะสม สามารถติดต่อผมได้ครับตรงนี้เลยครับ Facebook ร้านปาหนันจิวเวลรี่โทรศัพท์ของเราคือ ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ หก เจ็ด สาม ศูนย์ สาม ใครที่ถนัดทางไลน์อยากส่งของสะสมมีค่า ให้ประเมินราคาก็สามารถติดต่อทางไลน์ได้ครับ ไอ ดี ไลน์ของเราคือ แอทปาหนันแปดแปดแปด ร้านปาหนันเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ